สวัสดีครับบ้านนาเจริญ มื้อนี้ผมพามาเบิ่ง ลูก SK433 ท้ายสูงประมาณ145ครับ ตัวนี้ประมาณ 2 ปีแล้วครับ 2 ปีครึ่ง ประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับ มาม่า ตัวนี้เป็นน้องครับ อายุประมาณ5 เดือนครับตัวนี้ ตัวนี้ผสมโตครับ ตัวนี้เป็นแม่เขานะครับ ท้ายสูงประมาณ145คือกันครับตัวนี้ งัวบ่ค่อยมีหญ้ากินครับช่วงนี้ ยามเช้าก็ปล่อยเล็มเฟืองครับ ยามแลงไล่เข้าคอกกินห้ำครับ อยู่บ้านใช้เป็น ลวดไฟฟ้านะครับ ปล่อย อ้อมไว้ หลายเติบครับ มี สองเส้น เส้นล่างเป็น หนามบักจักนะครับ ทางเทิงก็เป็นลวดไฟนะครับ มีสองเส้น เสาไม้ไผ่เป็นเสาอันนั้นนะครับเสาตอมันครับ ใช้ได้ประมาณ2 ปีแล้วครับ มันดอกมันผุก็มาขุดฝังลงเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ได้ดนอยู่ครับ โอ้ยหมอนี่